ข้อที่หนึ่ง สอง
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 หนึ่ง
หนึ่งเพิ่มส่วนของหนึ่งคือหนึ่งเพิ่มส่วนของหนึ่งคือสี่
ปัดขึ้นไม่ได้ปัดลงพร้อมกัน ชึบต่อไปเพิ่มสาม เซตศูนย์ตอบค่ะ
เพิ่มศูนย์ตอบแปด
เขียนแปดลงไปเลย ข้อต่อไปพร้อมเก้า
เก้า
ลดแปด
ลบแปด
สี่
สี่เพิ่มส่วนของสี่คือหนึ่ง
ปัดลงพร้อมกันขอใหม่ค่ะ ชึบต่อไปเพิ่มหนึ่ง
เพิ่มหนึ่ง
เซตศูนย์ตอบค่ะ
เพิ่มศูนย์ตอบหกค่ะ
ข้อต่อไป หก
หก
สาม ลดแปด เพิ่มสี่
เพิ่มสี่
ปัดพร้อมกัน เซตศูนย์ ตอบค่ะ
ศูนย์ต่อห้าค่ะ
เขียนห้า